กับรถดูด
คุณมัวให้มันนอนอยู่ข้างล่างอะดีแล้ว
ซึ่งทั้งคู่เป็นฝ่ายแพ้ด้วยกันทั้งคู่ในรอบก่อนหน้า
ทำไมอ่ะ
เหม็นมันออก
นี้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ต้องติดตามกัน
ไม่มีอะไรจะทำหรือไงเนี่ย
เปื้อนมือเนี่ย
แม่เหล็กที่มันสุดยอดครับคุณสวโดะได้เตรียมการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับแม่เหล็กให้ดีกว่าเดิม
ไม่ชะโลก พี่แม่
โดยการนำแม่เหล็กนีโอดิเมียมแมกเนตมาประกอบกัน
พ่อรักหนูมากนะเนี่ย มานี่มาหาแม่มาเร็ว
ก็จะเกิดแรงต้านที่เหนือกว่าเดิม ถ้าอย่างนั้น
โอเคโอเค
เรามาดูประสิทธิภาพของมันกันเลยดีกว่า
โอเค
ให้มันอยู่ข้างล่างอะดีแล้ว
โอเค โอเคยายหมวย
มันเปื้อน
ยายหมวยนะเราเก่งอ่ะ ยายหมวย ยายหมวย วาย พี่เนโรเป้ ลูกรัก กินงาม กินน้ำ พี่เป้ พี่เป้ช่วยแม่ด้วยพ่อแกล้ง พี่เป้ กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำ
มันตำน้ำจิ้มแจ่วมาใส่
โอ๊ย ทำไม่เป็นหรอก
กินกับเนื้อทอดอ่ะ
ไม่ใช่คนลาว กินน้ำ
โอ้โหทำกิน จิตไม่เป็น วันนั้นแม่ตามกิน อย่างกับยักษ์โลก
แว่
สอยปลาร้าไปอีกสองตัว
ปีศาจหมาพี่โรเป้ ว้าย ปีศาจว้าย ยายเหมยน่ารักเก่งอ่ะมาหาแม่เร็ว
ลงไปอาบน้ำไปแล้วค่อยมากินข้าวไปเจ๊สบาย
มาหาแม่เร็ว พี่เป้ พี่เป้ไม่รักแม่เลยเนาะ
เร็ว
อะไรรำคาญ ถ่ายคลิปวิดีโออยู่
จะถ่ายทำไม
น่ากลัวว่ะ ตุ๊กติด <laughs>